ซึ่งพูดตรงๆว่าตามไม่ค่อยทัน พี่เวชยังสะกิดบอกเดี๋ยวนายกไปเยี่ยม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง ประธานจัดงานและก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้องบอกว่า จังหวัดระยองเราเป็น
ระยองครั้งที่แปดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเรียนเชิญขอเสียงปรบมือค่ะและเรียนเชิญทั้งสามท่านที่นั่งตรงกลางเวทีนี้เลยนะคะ และขออนุญาตเชิญให้พี่สื่อมวลชนได้เก็บภาพความ
ภาพนะคะ ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนด้วยเพราะว่าการเผยแพร่ข่าวสารประชาสัมพันธ์นั้นน่าจะเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยที่เชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเก็บภาพได้เลยนะคะฝากเก็บเยอะๆค่ะ แล้วก็เผยแพร่ภาพเยอะๆนะคะ ครบไหมคะ
เดี๋ยวจะมี หนึ่งสองสาม นะคะ เรียบร้อยไหมคะยังยังฮะแป๊บหนึ่งฮะ
หนึ่งสองสาม โอเคกล้องนี้นะคะ
ท่านเถอะ
ช่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากลงทุน หรือจะเป็นกิจกรรมโปรโมชั่นสุดพิเศษรวมไปถึงของรางวัลมาก
เลขใหญ่
ประธานในพิธีท่านประธานจัดการ
ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บถ่ายภาพ
ได้เนี่ย เห็นหน้าพี่นะคะ
โม่อีกด้วย ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะ move ไปถ่ายใจเพียงผู้รู้หน้าประชาชน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านแกนกลางการเกษตร
สี่ สาม สอง หนึ่งเชิญค่ะ
กลางนะครับหนึ่งสองสามครับ